สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับบ้านชวกร ฟาร์มครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตไก่มินิโคชิน ว่าไก่มินิโคชินบ้านชวกรฟาร์มนี่มีสีอะไรมั่ง ตามผมมาดูนะครับ สีแรกครับผม ไม่หนาวด้วย
<laughs>
ตัวนี้คือ เออเออ นี่คือมินิโคชินสี คัดคู
ลาเวนเดอร์คัตคู
โอ้ย เนี่ย มันจะมีลายนะครับ มันจะมีลายพ้อยเออหน่อย
มันดุ มันดุ ตัวนี้ดุ
มันจะมีลายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีลายเพราะว่ามันยังเล็กอยู่ เพิ่งได้ สองเดือนกว่าครับผม เพิ่งได้สองเดือนกว่าเองครับผม นำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดต่อไป แถมมาดูอีกสีต่อมา
สีนี้ใช่ไหมคะ
สีเลมอนหรือว่าสี ใครจะเรียกว่าสีส้มสีขาวก็ได้ครับผม ตัวนี้ยังไม่มีตัวเมีย ยังไม่มีแม่ครับผม ยังไม่มีตัวเมียหรือว่ายังไม่มี แม่พันธุ์ ตัวนี้กำลังมองหาแม่พันธุ์ครับ ใครมีแม่พันธุ์สีนี้ สะกิดมาได้นะครับ บ้านชวกรฟาร์ม ตัวนี้ยังไม่มีแม่พันธุ์นะครับ แล้วมาดูอีกสีหนึ่งครับ ตัวนี้พร้อมผสมแล้วแต่ยังไม่มีแม่พันธุ์นะครับ แล้วมาดูอีกสีหนึ่งครับ เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆใหม่ๆสดๆแล้วครับ มันก็ กำลังกลัวอยู่นะครับ ตกใจอยู่ธรรมดาเพราะว่า ได้มาสดๆร้อนๆมันยังไม่คุ้นคนเท่าไหร่ สีบาทองครับ สีบาทอง สีบาทองครับผม สีบาทอง อายุห้าเดือนนะครับ อายุห้าเดือนยังไม่พร้อมผสม ตอนนี้ก็กำลังมองหาแม่เหมือนกันครับ นะครับ เพิ่งได้ห้าเดือนนะครับ เพิ่งได้ห้าเดือน แต่ถ้าใครรอลูก ถ้าใครรอลูกสีนี้ ก็ยังไม่มีนะครับ เพิ่งได้ห้าเดือน ไก่เพิ่งได้ห้าเดือน แล้วมาดูอีกสีหนึ่งครับ สีนี้จะเป็นไก่พร้อมทำแล้วนะครับ ไก่พร้อมทำหรือว่าไก่พร้อมผสมแล้ว มันเริ่มผสมแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ไข่นะครับ มันกำลังเริ่มผสม ก็คือเป็นสีลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ธรรมดาครับ ไม่มี ไม่มีลาย ไม่มีอะไร ลาเวนเดอร์เรียบๆ หรือว่าที่เราเรียกว่าสีเทาล้วนครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าสีเทาล้วนก็ได้ครับผม หรือเราเรียกง่ายๆว่าสีเทาล้วนครับผม เราเรียกง่ายๆว่าสีเทาล้วน ตัวนี้พร้อมผสมแล้วครับ ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวสายพันธุ์ข้าม เดี๋ยวข้ามสายพันธุ์ครับ เดี๋ยวข้ามสี แล้วเรามาดูอีกสีหนึ่งครับ เป็นสีแรกที่เรานำเข้ามาก็คือสีบาทอง สีบาทองชุดนี้ สีบาทองชุดนี้มีลูกครับผม สีบาทองชุดนี้มีลูกแล้ว ลูกเขาได้หนึ่งเดือนแล้วครับผม ลูกเขาได้ใกล้จะใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้วครับผม ลูกเขาใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว ถ้าใครอยากดูลูกไก่ชุดนี้ หรือว่าอยากดูลูกไก่คู่นี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้กับบ้านชวกรไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตลูกไก่ชุดนี้ให้ดูครับผม แล้วมาดูอีกสีหนึ่งครับผม อีกสีหนึ่งก็คือสีที่ยังไม่พร้อมผสม เราปล่อยมาเดินเล่นได้ก็คือ สีขาวหรือว่าสีขาวมงคลนะครับ มีติดบ้านไว้ก็คือมีติดบ้านไว้เป็นมงคลนะครับ มีติดบ้านไว้จะเป็นสีมงคล สีขาวสะอาด สีขาวสะอาดตานะครับ ใครมองก็เห็นก็สะอาด เป็นเหมือน สีมงคลอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูอีกสีหนึ่งครับ อีกสีหนึ่งที่เขา
อันนี้สีอะไรอะคะ
อันนี้เป็นไก่ยักษ์บาม่าครับ ไก่ยักษ์บาม่า
อ๋อไก่ยักษ์บาม่า
ไก่ยักษ์บาม่าที่อยู่ในคลิปก่อนนะครับ ที่ว่า
อืม
คลิปแต่ก่อนที่ผมลงไว้ที่ว่ามาเปิดตัวไก่ยักษ์บาม่าที่ว่ามันยังตัวเล็กๆอยู่ครับ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันทีหลังอีกครับอีกทีนึงทีนี้มาดูอีกสีหนึ่งครับผม อีกสีหนึ่งก็คือสีเลส ก็คือน้องสีเลส น้องสีเลสก็คือ น้องสีเลส น้องสีเลสสีน้องอาจจะเหมือนไก่ไข่นะครับ สีน้องอาจจะเหมือนไก่ไข่ แต่น้องเป็นแต่น้องสีเลส สีเลสออกจะออกแดงๆดำๆนะครับผม ถ้าใครต้องการลูกไก่น้องสีเลสก็รอก่อนนะครับ น้องเพิ่งอายุได้ น้องเพิ่งอายุได้แค่เจ็ดแปดเดือนเองครับกำลังจะไล่ทับตัวเมียครับผม น้องกำลังไล่ทับตัวเมีย น้องยังไม่พร้อมผสมนะครับ น้องเพิ่งเป็นไก่เล็กอยู่ น้องยังไม่เพิ่งยังไม่พร้อมผสม แต่ถ้าใครสนจิตสนใจก็ไก่ที่บ้านชวกรตอนนี้ก็ มีเรื่อยๆครับ ผมลองสอบถามเข้ามากันมีเรื่อยๆ แต่ถ้าใครอยากได้สายพันธุ์มินิโคชินไปทำต่อหรือว่า ไปเป็นพ่อเราแม่เราประจำเราเงี้ยก็ เดี๋ยวก็รอก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ให้ผม ให้ผมเทสพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะออกจากผมแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ย อย่างน้อยไก่ที่จะออกก่อนก่อนที่จะออกไปไปอยู่สู่มือลูกค้า ออกจากฟาร์มบ้านชวกรฟาร์มเนี่ย อย่างน้อยไก่มันต้องเป็นเลือดร้อยนะครับ ไก่ต้องเป็นเลือดร้อยเพราะว่า อย่างน้อยพ่อแม่พันธุ์เป็นสีอะไรอย่างน้อยลูกออกมาต้องเป็นสีเหมือนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก่อนที่จะออกจากมือของบ้านชวกรฟาร์มเนี่ย ขอเวลาให้บ้านชวกรฟาร์ม test ก่อนนะครับ ขอเวลาให้บ้านชวกร test test น้ำเชื้อก่อนนะครับ test น้ำเชื้อ test สายพันธุ์ก่อนนะครับ บ้านชวกรฟาร์มมุ่งเน้นความ เป็นมาตรฐานความเป็นฟาร์มยืนหนึ่งนะครับ บ้านชวกรจะยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งในความเป็นมาตรฐานนะครับ แต่ใครๆอยากดูเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับใครๆอยากดูลูกสีบาทองชุดแรก มันมีอยู่กี่ตัวอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ้านชวกร คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดู ลูกไก่ มินิโคชิน สีบาทองแน่นอน อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ้านชวกร กันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ